เจ้าทั้งสองรูปนะคะ รูปหนึ่งนี้ก็คือ เกิดปีเดียวกัน <laughs> ถ้าดูสีหน้านะคะ ผอจะหน้าอ่อนกว่า <laughs> นะคะ เกิดท่านทำงานทางการเมืองมานะคะ ก่อนจะ ไปบวชนะคะ หลังจากภรรยาท่านเสียชีวิตเนาะ ก็ไม่สึกเลยนะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นลูกศิษย์นะคะ ถวายความรู้ที่มหาวิทยาลัย มหิดลนะคะ วิทยาลัยศาสนศึกษาเนาะ ค่ะ สอนถวายความรู้วิทยาลัยศาสนศึกษา พอถวายความรู้มหาวิทยาลัยสงฆ์ค่ะ เพราะนั้นลูกศิษย์ก็จะเป็นพระทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ถึงปัจจุบันนี้ เพราะนั้นถ้าเห็นว่าพระเรียกโยมอาจารย์ เรียกโยมอาจารย์ไม่ได้เรียกผอนะคะ ต้องชื่นชมทั้งทั้งสองรูปนะคะที่มาช่วย โดยเฉพาะที่บ้านขุนสมุทรไทยก็จะเป็นข้อกฎหมายเป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนท่านมหาคมเนี่ย ที่โรงเรียนเนื่องจากไม่มีครูพระสอนศีลธรรม ไม่มีพระมาช่วยสอนธรรมศึกษาตรีโทเอก ท่านก็เสียสละนะคะ จากวัดทองบนเนาะ ท่านอยู่วัดทองบน มาไกลนะคะ นั่งแท็กซี่ไปกลับนะคะ สมัยนั้นน่ะตั้งหลายร้อย ไม่ได้เงินสักบาทนะคะ ค่านิยพัฒน์ก็ไม่ได้ เพราะไม่ได้สังกัดมหาจุฬาลงกรณ์เนาะ ค่ะ คือถ้าสังกัดครูพระสอนศีลธรรม ท่านก็จะได้ค่านิยพัฒน์ค่าสอน แต่นี่ท่านไม่ได้สักบาทหนึ่งนะคะ ทุ่มเทเสียสละหอบข้าวสารอาหารแห้งมาให้กับเด็กๆนะคะ ผอก็ทำอะไรไม่ได้ต้องนอกจากตำส้มตำ <laughs> ข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยท่านชอบมาก ลาบหมูข้าวเหนียวส้มตำ ท่านจะฉันเยอะเป็นพิเศษนะคะ ก็ ก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรที่จะขอบพระคุณท่านนะคะ นอกจากความประทับใจที่ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือเด็กๆนะคะ ก็ฝากบ้านขุนสมุทรไทยไว้กับท่านพระมหาอาคมต่อนะคะ ให้เด็กบ้านขุนสมุทรไทยได้นะคะ มีธรรมะอยู่ในหัวใจตลอดเวลานะคะ ส่วนท่านก็คง ต้องบินกลับสุรินทร์นะคะ นี่ท่านมาจากสุรินทร์นะคะ แต่สุรินทร์ไม่มีเครื่องเนาะ <laughs> มาเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ ก็ตั้งใจมามากๆ ก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณทั้งสองรูปค่ะ นมัสการ
หนี หนีประชุมคณะสงฆ์มา
ท่านอุตส่าห์หนีประชุมคณะสงฆ์มานะคะ